ได้จากการหาของป่ามาขายกันบ้าง
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีเห็ดป่าแล้วก็มีหน่อไม้มาจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บริเวณข้างทางสายดอยสะเก็ดเชียงรายเนี่ยนะครับ ก็จะมีการนำของมาขายนะครับ เป็นของป่า ช่วงนี้ก็จะมีเห็ดป่าแล้วก็หน่อไม้นะครับ ชาวบ้านหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับ ที่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ได้มีการเก็บเห็ดป่าที่ออกจากธรรมชาตินะครับ ในพื้นที่ขุนน้ำแม่กวง ก็นำมาวางขายริมถนนด้านหน้าทางเข้าเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ ขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ มีทั้งเห็ดลมเห็ดแดงก็ขายจานละห้าสิบบาทนะครับ มีทั้งแบบตูมๆแล้วก็ ที่มันบานเต็มที่แล้วก็มีนำมาปรุงอาหารได้หลายเมนูครับ บ้างก็ไปตำน้ำพริกนะครับน้ำพริกเห็ดลมเนี่ยอร่อยมากนะครับ แล้วก็มีเอาไปผัดกับเนื้อหมูเอาไปแกงก็ได้นะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังมีปริมาณไม่มากนะคะซึ่งปริมาณเห็ดที่ขึ้นก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพฝนที่ตกด้วยทำให้ช่วงนี้ก็ยังมีชาวบ้านไม่กี่รายที่เข้าป่าไปเก็บมาขายก็สร้างรายได้ได้ถึงวันละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะแต่หากว่ามีฝนตกลงมาเรื่อยๆนะคะก็จะมีปริมาณเห็ดป่าที่ออกเพิ่มมากขึ้นก็จะมีชาวบ้านจำนวนมากขึ้นนะคะที่จะพากันเข้าป่าลึกไปบนภูเขาสูงในพื้นที่ของป่าโครงการลุ่มน้ำขุนแม่กวงอำเภอดอยสะเก็ดเพื่อที่จะไปเก็บเห็ดป่านำมาขายค่ะซึ่งในช่วงฤดูกาลเห็ดป่านะคะในปีที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านได้มีรายได้หลายหมื่นบาทค่ะ
ครับ
นอกจากเห็ดป่าแล้วก็ยังมีหน่อไม้ป่าค่ะที่สามารถเก็บมาต้มขายในถุงละ สี่สิบ บาทซึ่งประชาชนก็ซื้อไปจิ้มน้ำพริกยำหน่อไม้ค่ะก็
ครับ
ขายหมดทุกวันนะคะ
อืม